สวัสดีครับ พบกับอาจารย์พัฒน์นะครับ ก็วันนี้ มาเจอกับบรรยากาศเซตแบบเหงาๆนะครับ ก็คือ ลงนะเเหมือน ดินเฮือกสุดท้ายอะไรมาบางอย่างนะครับ แล้วก็ ลงมาแบบ ทิ้งนะ เหมือน ทิ้งทวนปลายปีอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ หวังว่านะครับ หวังว่า เซตนะครับ คงไม่หลุดเส้น ห้าสิบ สัปดาห์ก่อนปลายปีนะครับ แม่ไม่งั้นจบไม่สวยเลยนะ คือจบแบบอ่าเรียกว่าอยู่ใต้เส้นนะครับ อยู่ใต้เส้นพอดีนะครับ ปัญหาส่วนหนึ่งนะครับของ เซตนะครับ ช่วงนี้หลังจากงบ คิว สาม ออกนะครับ ก็คือ กำไรส่วนใหญ่ค่อนข้าง ค่อนข้างหดตัว โดยเฉพาะหุ้นใหญ่ๆนะครับ เช่นกลุ่ม ปิโตรเคมีนะครับ ปูนซีเมนต์ไทย พี ที ที จี ซี นะครับ อ่าหรือโรงไฟโรงกลั่นพวกนี้นะครับ ที่เป็น commodity นะครับ เกี่ยวข้องกับพลังงานเนี่ย ต้องเรียกว่ากำไรเนี่ยหดหดตัวลงไปเยอะนะครับ ก็เลยทำให้ พอ อี พี เอส มันลดลงนะครับ พี อี พี อี ตลาดมันก็สูงขึ้นนะครับ เนี่ยขนาดลงมาแล้วนะครับ พี อี ก็อยู่ที่ สิบเก้า นะครับ เอาจริงมันก็จะถ่วงตัวนี้ไปประมาณ สี่ ไตรมาสนะ เพราะว่า พี อี มันคิดจาก เอ่อ อี พี เอส คือกำไรรวมของทั้งกลุ่มนะครับ บวกกัน สี่ ไตรมาสนะครับ ก็ แรงส่งอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็เลย ตลาดเนี่ยจะหงอยๆหน่อยนะครับ ทีนี้เราก็มี sector หนึ่งนะครับ ก็คือเป็นกลุ่ม food นะครับ ที่เฮ้ยดูแล้ว กำไรมันก็มันก็โตดีนะ เนี่ยเราสามารถใช้การสแกนของเราเนาะ ที่ผมชอบใช้ก็จะเป็นตัว total scan นะครับอ่า total scan เราสามารถเลือกเป็น sector ได้นะครับ เลือกเป็น sector ได้ เช่น นะเอา sector นะครับ อาจจะเอาของ อ่า ตึกตึกเอา industry นี่ อ่า industry เนาะ ไม่ใช่ sector สิ อ่า sector ย่อยกว่า sector นะ วันนี้เราจะมากลุ่ม food นะ food condition condition อะไรเนี่ยเอาออกให้หมดนะ อ่า นะครับ เราอยากได้หุ้นที่กำไรโต อ่า analysis เนาะ แล้วก็ อ่า ตัว <coughs> เอาหุ้นที่แบบดีๆนะอ่าเราสามารถ มาเป็นกำไรโตได้นะครับ เช่น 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 Cap Capital Expenditure up นะครับ Equity Growth Net Profit Growth อ่า อันนี้เราดูจากกำไรกำไรที่มันโตก่อนนะครับ เช่นโตมาหนึ่ง quarter อ่ะ มี อะไรบ้างนะ สแกน อ่ะ ก็ เดี๋ยวนะ condition ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันยังติด sector อื่นอยู่ เราอยากได้เฉพาะ food อ่า food ตัว F อยู่นี่ นะครับ สามารถสแกนได้ อ่ะ ก็มีมา มีมาหลายตัวเลยทีเดียวนะครับ อ่า สามารถเรียงตามเชนเรียงตาม อะไรก็ได้นะครับ อ่ะ ก็จะมีหลายตัวนะครับที่ กำไรเนี่ยเขา เขาเติบโตมานะครับ อ่ะ มาดูว่า มันมีอะไรที่ที่ ที่น่าสนใจบ้างนะครับ โอ้ย นะครับ อืม อ่านี่ เอ ไอ Asian นะฮะ อันนี้จะ ต้องเรียกว่าเติบโตเนี่ยกำไรเติบโตนะนะครับ มาจาก ตัวธุรกิจอาหารสัตว์นะครับ อ่า ใช่นะครับ ก็จะเป็นบริษัทลูกของ Asian นะครับ ก็ <laughs> แต่ตัวแม่นี่รู้สึก ตลาดไม่ค่อยฮิตกันสักเท่าไหร่นะครับ กลายเป็นฮิตฮิตตัวลูกกันนะครับ อันนี้ตัวน้ำตาลนะครับ น้ำตาลก็กำไรโตมาหลายไตรมาสแล้วแต่กำไรไม่ค่อย เติบโตกันสักเท่าไหร่นะครับ เบทาโกรนะครับ อันเนี้ยต้องเรียกว่ากำไรฟื้นแล้วนะครับ จาก ตัว เรียกว่าราคาหมูนะครับในประเทศที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ จากการเขาเรียกว่าเร่งนะ เร่งจับพวกหมูเถื่อนนะครับ พอจับหมูเถื่อนได้ราคาในประเทศก็เพิ่ม พวกเบทาโกร ซี พี เอฟ หรือว่าราคาไก่ด้วยนะครับ ก็จะมาด้วยกันนะครับ ก็ ก็มีการเติบโตเข้ามานะครับ เบทาเอออันนี้คาราบาวนะครับ คาราบาวเนี่ยก็กำไรเริ่มฟื้นมาแล้วนะครับ พี อี ก็ค่อยๆต่ำลงต่ำลงนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสัก สามสิบ นะครับ อันนี้เท่าที่ทำการบ้านมานะนะครับ ก็คือ โตจากการที่ไปทำขยายตลาดในประเทศมากขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้กลยุทธ์ในเรื่องของราคานะครับ พอคนอื่นขึ้นราคานะครับ เมื่อกี้เห็นน้ำตาลขึ้นใช่ก็ขึ้นราคานะครับ แต่ว่าเราไม่ขึ้นอ่ะ เน้นเน้นอาศัย volume เอาขายขายเยอะๆนะครับ แล้วก็ มีเรื่องของเบียร์นะครับค้าส่งอะไรพวกนี้นะครับ ด้วย อ่ะกำไรก็เลยค่อยๆกระโดดกระโดดขึ้นมานะครับส่วนต่างประเทศก็ อ่าเริ่มตอนนี้มีเวียดนามนะครับที่มาแทนตลาด ในส่วนของมา เมียนมานะครับของพม่าที่เริ่มมีปัญหาได้นะครับก็ ค่อยๆมาแล้วนะฮะ ก็หวังว่าจะ ชีวิตผ่านปัญหาไปได้ด้วยดี โคโคโค่ อ่าจริงๆเขาโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่า เขา ไอ พี โอ มาด้วย พี อี ที่ค่อนข้างสูงนะครับสามสิบเท่าอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยทำให้ตัว ราคาหุ้นนะมัน มันอืดอะนะครับอาจจะเป็นไซด์เวย์ซะมากนะแต่ว่ากำไรเนี่ยเขาก็ค่อยๆโตนะครับจากการส่ง ไปจีนนะครับ จีนเนี่ยชอบกินน้ำมะพร้าวมากเลยนะนะครับ มันจะมีแบบที่เป็นกะทินะครับเหมือนเหมือน เหมือนเรา ไอ้กะทิขนมหวานอะนะ <laughs> ขนมหวานราดกะทิแบบนั้นอะนะครับ แต่ว่าก็เจือจางหน่อยก็คือจะกินได้แบบสดชื่นมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ จีนก็ชอบแบบนั้นแล้วก็ หลังๆน้ำมะพร้าวเนี่ย กำไรดีนะครับโคโคโค่ก็เป็น โอ อี เอ็ม ให้เกือบทุกแบรนด์นั่นแหละนะครับ ซี พี เอฟ นะครับ <coughs> วันนี้มีดราม่าเกี่ยวกับกลุ่ม กลุ่ม ซี พี นะครับหุ้นก็เลยทิ้งดิ่ง ทิ้งดิ่งลงมานะครับก็ นี่ขนาดกำไรฟื้นแล้วนะนะครับตามราคาหมูราคาไก่ที่ดีขึ้นนะครับ โอเค แต่เรื่องดราม่ากลุ่ม ซี พี ผมว่ามันก็ ปกติธุรกิจแหละนะครับ แหม ธุรกิจในเครือมันก็ ก็ต้องช่วยๆกันนะครับ อ่าอีกกลุ่มหนึ่งที่มานะครับสำหรับฟู้ดรอบนี้ก็คือกลุ่มที่เป็น น้ำมันปาล์มนะครับมาจากตัวราคาปาล์มที่เพิ่มขึ้นนะครับกำไรก็เลยกระโดดขึ้นมา อ่าอันนี้ก็แต่ถ้าใครชอบเล่นคอมโมนะครับจริงๆก็ต้องซื้อตั้งแต่ ไตรมาสก่อนหน้านะครับ คอมโมตอนนี้คือเหมือนว่าเราซื้อไปเราก็ต้องเสียวไปนะเออเสียวไปว่า ตัว ราคามันจะลงหรือยังถ้าเราซื้อมาตอนสูงนะครับ อิชิ อิชิโตนะแต่ว่า คือแค่โตแหละแต่โตในอัตราที่ช้าลงนี่ โหตลาดต้อง ต้องลงโทษขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอเคก็ต้องเรียกว่ากำไรโตนะแต่ว่าทำไมราคาไม่ค่อยไปนะส่วนหนึ่งก็คือ ตลาดเนี่ยเขากำลังปรับ พี อี นะจากที่มันสูงๆเนี่ยนะครับให้มัน ลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่ สิบสี่ สิบสาม นะครับ นี่ถ้าเกิดช็อตนี้มัน พี อี ต่ำๆนะโห คือ ต้องเรียกว่าราคาไปได้อีกไกล แต่ว่าคือเหมือนราคามันขึ้นมาก่อนนะครับ ราคามันขึ้นมาก่อน ตอนนี้ก็ กำไรที่มันเห็นแบบโตแบบเปลี่ยนความชันนะเผอิญว่ามีสินค้าออกใหม่แล้วมัน ติดตลาดพอดีนะครับ แล้วก็ใช้กำลังการผลิตได้ดีขึ้นนะครับกำไร กำไรก็เลยดีขึ้นนะครับ อันนี้อาหารน้องหมาน้องแมวนะครับ ก็เริ่มมาเหมือนกัน นะครับ เจ ดี เอฟ นะครับ โอ้ ก็โต โตดีนะนะครับ พี อี ลงมา เนี่ยเพิ่ง ไอ พี โอ เข้ามานะครับ แต่ พี อี ค่อนข้างสูงนะครับ พอ พี อี สูงเนี่ย ราคาหุ้นก็เลยไม่ค่อยไปไหน นี่ขนาดกำไรโตนะนะครับ นะครับ เค ซี จี อันนี้มี story นะครับ ก็คือขยาย โรงงานใหม่นะครับ แล้วก็กำไรไตรมาสล่าสุดเนี่ย drop นิดนึงนะครับ มาจากราคานมนะคะและชีสเนี่ยที่เพิ่มขึ้นนะครับ แอล เอส ที ล่ำสูง อันนี้เรื่องของน้ำตาลนะครับ ล่ำสูงจำไม่ได้แล้วทำอะไรนะฮะ มาลี มาลีเนี่ยก็คือเหมือน ไอ้กำไรที่โตที่โตขึ้นเนี่ยนะครับ มาจากการรับจ้างผลิตนะครับ ปัญหาของมาลีเนี่ย คือไอ้ตัวรับจ้างผลิตเนี่ยมันจะ <coughs> ไม่รู้มันจะ หายเมื่อไหร่นะครับ มามาหายหาย เอ็น เอส แอล นะครับ เอ็น เอส แอล นี่ อ่าต้องเรียกว่า โตดีเพราะท่องเที่ยวนะครับ <coughs> ถ้าไอ้แซนด์วิชที่มันอบอะนะครับ ถ้าใครไปดูคลิปเหมือนรีวิวเที่ยวไทยนะนะครับ เอ็น เอส แอล นี่จะได้การรีวิวที่ดีมากเลยนะครับ แบบโอ้มันอร่อยกินแล้วสำนึกรักบ้านเกิดนะครับ โดยเฉพาะ อ่าคลิปฝรั่ง ที่เป็นที่เป็นฝรั่งนะ มาจากยุโรปอเมริกาอะไรเนี่ยเขาแบบโอ้มันดีจริงนะ พี เอ็ม นะฮะ อันนี้โตส่วนหนึ่งก็คือมาจากอาหารสัตว์นะครับ โต โตดีนะฮะ พี คิว เอส นะฮะ อันนี้ก็ทำพวกแป้ง <laughs> แต่ราคานี่คือไม่ ไม่อะไรเลยนะครับ เอส เอ็น เอ็น พี นะครับ ศรีธนาพรมาร์เก็ตติ้งนะฮะ โห นี่ มันก็โตนะ แต่มันแบบ ต้องเรียกว่าโตช้านะ โตช้ากว่า กว่าที่ตลาดคาดหวังนะครับ คนก็เลยไม่ค่อย มากันนะครับ สอขอนแก่นฮะ อันนี้ก็ออก product มง product ใหม่อะไรไปเรื่อยนะครับ ซันนี่ข้าวโพดหวานนะ แล้วก็โตนะ แต่ตลาดเหมือน เหมือนโดนลงโทษอะ พี อี เก้าเท่า ที เอฟ จี ฮะ เฮ้ย อันนี้คือมันฟื้นอ่ะ เออ ฟื้นจากราคาหมูไก่ที่มันดีขึ้นนะครับ แต่เหมือน อันนี้มาม่านะ คนกินมาม่ามากขึ้น หลังๆมาม่าก็มีความพรีเมียมนะครับ ตลาดส่งออกขายดีนะอ๋อ ที ยู ฮะ ก็โอ้โหอะไร อ๋อ อันนี้เปลี่ยนฐาน ที วี โอ นะครับ ก็กำไรก็เริ่มมา <coughs> เห็นว่าจะมีตัวที่เป็นคอมโมนะครับ กำไรก็มานะครับ แล้วก็นั่นมาด้วยนะครับ ทีนี้เราสามารถปรับเงื่อนไขนะครับ เช่น เราอยากหาหุ้นที่มี story นะ เอ่อ ของการเติบโตเนี่ยนะครับ อาจจะเป็น เอ่อ ยอดขายโตนะ <coughs> Revenue growth นะครับ โตมาสัก สอง quarter นะครับ แต่ว่ามี story นะ growth เอ่อ อะไรดี เปอร์เซ็นต์กำไรสุทธินะ เพิ่มขึ้นฮะ เพิ่มขึ้นมาสัก เป็น คิว คิว วาย นะ <coughs> เพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นมา quarter หนึ่ง เราอาจจะได้หุ้น growth มาก็ได้ฮะ โอ้ ใช้ได้นะ อันนี้คือแบบ เอ้ย เริ่มมีการ growth มาหลาย หลายไตรมาสแล้ว ลองเอา sector อื่นดูมั่งนะครับ Food อืม Health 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 อันนี้เราจะได้ อ่า ต้องเรียกว่าเหมือนหุ้นนะ ที่กำไรโตนะครับ แล้วก็อัตรากำไรก็ดีขึ้นนะครับ แต่ว่า อ่า ถ้าเกิดสมมุติเนี่ย ราคามันสวนกันเนี่ยนะครับ ก็ <coughs> อาจจะเป็นจังหวะที่ดีนะครับ <coughs> อาจจะ อาจจะเป็นจังหวะที่ดีนะ ในการแบบ เออ หาหุ้นก็ได้นะ แต่ช่วงนี้ตลาดแย่นะ ก็เลยโดนทิ้งกันระเนระนาดนะครับ โอ้ ดับเบิลยู พี เอช นะครับ ก็ขึ้นมาตอนนี้นะ P เหลือเท่าไหร่นะ ยี่สิบสาม ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ จริงๆ พี อี น่าจะต่ำกว่านี้อีกหน่อยนะครับ เนี่ย อันนี้จะไปเจอหุ้นที่ต้องเรียกว่ามี มี สตอรี่การเติบโตนะ นะครับ เอาเอาเอา market ไปเลย แบบ มีไม่ไม่ถึงร้อยตัวหรอกนะครับ มีค่อนข้างน้อย เราสามารถเอามา ทำการบ้านได้ไม่นานนะครับ อืม โอเค อ่าวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ต้องเรียกว่า อ่าที่วันนี้ที่เลือก sector นี้มานะครับ ก็คือ มันเป็น sector ที่ เอ่อรู้สึกได้ว่านะครับ สามารถแข่งขันกับชาวโลกได้นะ เห็น หลายๆบริษัทเนี่ยก็เริ่มไปโตต่างประเทศแล้ว ก็ยังมีช่อง ช่องให้เติบโตนะครับ ก็ มาเล่าสู่กันฟังเนาะว่าไตรมาสนี้สแกนเจออะไรกันบ้าง วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ